ดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ เหมียว พี่ไปก่อนเด้อ มาพบกับหนูนะคะ ตอนนี้ หนูกำลังสิเดินทางไปที่ ห้องประชุมนะคะ สวัสดีค่ะ หิวข้าวแม่ อันนี้คือเพื่อนกำลังสิกางเต็นท์เนาะพ่อแม่
รำกับเขาเหรอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาซื้อลูกชิ้นก่อน นี่กินหรือ
เอาไปเพื่อพี่กินแล้วมั้ง
บ่
ถามว่าเขาจีนกับเราไหมก็ยังไม่รู้ค่ะ
ใคร
เขาก็กิน
อ๋อ
เขาเป็นอย่างแม่
เบิ่ง
ไม่ใช่ไง
มันกำลังเอา
เขาไม่กินก็ช่างเขา
เต็นท์มาลงค่ะพ่อแม่เบิ่ง
ของหนู50 บาทแม่ทำให้
ที่บอกว่าทอดเอาโหลดเงินอยู่ในกองเขาเฮ็ดเอาสุยาง เอาเลย
เฮ็ดเอาทุกอย่าง
เออ ฮะ เดี๋ยวลูกเต้าเด้าด่า
เดี๋ยวหนูซื้อ ลูกชิ้นก่อน
น้องวันใหม่ อันนี้ทอดเองป่ะนี่
เดี๋ยวหนูทอดเองหรอก
แม่แล้วแม่เปิดไฟให้
เออ หยอกให้แม่ทอดละมันทอดไม่แซ่บหรอก
เอามันเกี่ยวยังกัน
ทอดแม่อร่อยไง
นี่ไงเดี๋ยวให้น้องวันใหม่ทอดให้
บอค่ะ
ยำมันใหม่
สิไปกินแล้วค่ะ จบ
ตายเลย
เอาแม่ไม่มีเกี๊ยวติวันเนี้ย
มองไม่ค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อะไร มันจะปิดร้านแล้ว แม่จะปิดร้านแล้ว
เฮ้ย
ถ้าจะขายอีกทีก็หลังเปิดหลังปิดหลังเปิดวงเขา
เนี่ยค่ะ
โอ้พี่เป็นลิงไงพี่
แม่หนูมาเอาเด้อไปถ่ายคลิปกัน เฮ้เด้สวัสดีครับ
อู้หนังทองตองแถบ
มันบ่อร่อยมั้
อืม
สวัสดีค่ะน้องแก้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือเรามาเบิ้งอย่างเนี่ย อันนี้คือ
เสาโดมไหมที่จะจัดงานนะคะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เพิ่งตื่นไหมเนี่ย
เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นสดๆร้อนๆตอนบ่ายสาม
โอ้
บ่ายสาม4 โมงนั่งไลฟ์สด1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นี่ลุกมาถ่ายคลิป
มาอยู่หม้องนี้เนาะเพิ่นนัดให้มาอยู่หม้องนี้แล้วเนาะ
ป้าดเวทีงามจัด
บอจ่าสอบในของเอ ห้องนี้มีแอร์ไหม
มีค่ะ
อะไรซ้อมรำบวงสรวงเหรอ
รำแย่
อ๋อไอ้ใหม่เหมือนกัน แต่หนูบ่ได้เฮ็ดนำเขาดอกรำบ่เป็นค่ะ นี่แต่รำแบบยองยองแยงแยง
เพราะว่าที่นี่นะคะ
นี่เขาพัน
เพิ่นกำลังยืนขึ้นเด้อน่ะ
คือเพิ่นเอา
เพิ่นบอกว่าสิมีชักรอกนะคะ
อะไรนะคะ
ชักรอกยกเสาขึ้น
ชักรอกยกเสาขึ้น
ใช่
คืออะไร
ก็คือมีเชือกมี
อ๋อคือมีไอ้อะยังเครื่องใช่ไหม
โซ่ ใช่มี เครื่องมายกเสาแต่ละต้นขึ้น
อันนี้คือมีซ้ำนี่บ่คะหรือว่าอีมีอีกอันนึง
เท่านี้แหละ
มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือเวทีวงหนึ่งออกไปแล้วนะคะแปนแองแตงได้พอไหม
ไปไม่เห็นชุดเด้อ
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ
เออเออเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ถ่ายรูปเสร็จกัน เขาก็ให้มาเปิดห้องแบบ
บัวจ้ะ บอกเลยค่ะว่าพี่น้องบ่ผิดหวังค่ะ
อ๋อพ่อโจอยู่นั่น พ่อโจนะคะคุมงานคุมงาน
เฝ้าเขากลุ่มปิดแล้วก็จองโต๊ะเข้ามาได้เลยค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ รู้สึกดีดีไม่แห้งค่ะพี่น้อง
อันนี้คือยังต่อบ่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีตัวอะไรนะตัวตลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวเนี้ยมันคือตัวตลกเลย
ตรงไหน
กลาง
ผีเสื้อค่ะ
ตัวตลก
ตรงไหน
ตัวตลกเลยนั่นน่ะ ตรงกลาง
อ๋อ
มันคือตัวตลกอะแมนค่ะหัวตัวตลกเลยน่ะ
เป็นหัวใช่ไหม อืม
แล้วมันก็เป็นผีเสื้อเนาะ
อืม
เป็นผีเสื้อสวัสดีค่ะ
ไปเลยค่ะ
เป็นผีเสื้อด้วยค่ะ
อ๋อพี่ไม่ได้ไปแมวล่าสับบ่
พี่ก็มาซ้อมรำนี่
อ๋อมาซ้อมก่อนแล้วค่อยเข้าไป
เห็นแล้วแบบ ยอมรับเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงทุนอีหลี
อืมพอไปเห็น สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันสามรอบ พอไปเห็นพอไปเห็น
เกือบแล้ว ฮะ เข้ามาซ้อมรำตรงนี้เหรอ มันสิบ่ฮ้อนบ่คะ
เดี๋ยวสักพักหนูจะเข้าไปในห้องนะคะ
ห้องไหนคะ
แมวล่าค่ะ
อ๋อ
ห้องประชุม
ร้อนค่ะ รายการแมวล่าก็จะมาแล้วนะคะ
เบิ่งกางเกงหนูแบบหลวมจัดเลยหนูเอาอันนี้มาติดเอาอันนี้มาใส่อีกอันนึงก็หลวมคือเก่า จักเฮ็ดจั่งใดค่ะทรงกางเกงเลยเปลี่ยนไปเลย ต้องใส่พร้อมลงค่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ
แกมาแปลงไหม
เอาครับ
น่ากินเนาะ
อันนั้นไม่ได้ตัดกันเด้อชีสมันสิแตก
เอาชีสติเนี่ยแม่ ให้มันแตกโลด
ก็ได้เด้
เหลือ
ขนาดนั้นยังบ่ตัดก็แตกตินั่น เอาเพิ่งรู้ว่ามันเป็นชีส หนูกิน
โน่เพิ่งรู้แล้วรู้จะว่ามันเป็นนางกรอบคือ
เออพี่ว่าเป็นหนังกรอบเฉยๆถ้ารู้เป็นชีสเอาเยอะกว่านี้นี่
มันเป็นชีสข้างในเด้
โอ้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  โอ้ เกือบละแม่
ในมือเราจะคลิป
หนูเพิ่งตื่นมาถ่ายคลิปแรกเนี่ย
โอเคค่ะ
พ่อแม่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะเดี๋ยวหนูจักหน่อยหนูก็จะย่างเข้าไปในให้แมวล่านะคะ ตอนนี้ไอ้หมิวก็อันนั้นสิอาบน้ำได้แล้วล่ะก็อีแต่งตัวแต่งอย่างก่อนแล้วค่อยพาเขาไปนะคะ ตอนนี้ร้อยมา6-8 นาทีก่อนพ่อแม่ อันนี้คือเพิ่นหยังรำบวงสรวงเมื่ออื่นมีรำบวงสรวงนะคะพ่อแม่ค่ะ นี่เพิ่นกำลังซ้อมบวงสรวงซ้อมรำ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะหนูก็ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนนะคะหนูก็ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะพ่อแม่ ไว้พ้อกันคลิปหน้าไว้ถ้าเบิ่งว่าสิมีหยัง น่าตื่นตาตื่นใจบ่เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ